เราจะสร้างไอเดียทั้งหลาย เราจะทำโมเดลธุรกิจทั้งหลายเนี่ย เราต้องรู้ก่อนเลยว่าเทคนิคในการสร้างไอเดียเป็นยังไง ให้หนังสือเป็นคู่มือที่ท่านสามารถที่จะนำไปต่อยอดในสิ่งที่ท่านอยากทำได้ มันมีหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ คือเล่มนี้เราเรียกว่า CI หรือ Creativity Innovation วันหนึ่งเนี่ยมีบริษัทวัสดุก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย คุยกับผมบอกว่าอาจารย์ให้มาดูซิว่าผมมี 300 บริษัทเนี่ยที่สนใจอยากจะทำเนี่ยให้เขาเป็นคู่มือที่ทำได้ โดยใช้ system วิธีการคิดของอาจารย์ ให้เขาสามารถเป็นโค้ชไปบอกลูกน้องเขาในบริษัทได้ไหม หนังสือเล่มนี้ตอบโจทย์ 8 เทคนิคในระดับโลกมีทั้งหมด มีวิธีการบอกเลยว่าท่านจะสร้างไอเดียยังไง มีใครมาเคยบอกท่านไหมครับว่าท่านจะใช้สมองซีกขวายังไง แล้วฉันจะใช้สมองซีกซ้ายยังไง ไม่มีใครมาพูดหรอกครับ เพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จทั้งหมด เขาจะเอาตัวตนของเขามาบอกเลยว่าเขาทำสำเร็จยังไง มีครับที่จะบอกงานวิชาการจะบอกนู่นบอกนี่มาหมด แต่จะมีไหมครับที่บูรณาการที่มาบอกว่าเทคนิคอย่างเช่น Scamper เทคนิคที่ดิสนีย์ใช้ในการทำในการสร้างแรงบันดาลใจต่อยอด หรือแม้กระทั่งของผมเองในการหาเอาเรื่องของความคิดสร้างสรรค์มาบริหารจัดการนวัตกรรมให้มันเกิดผลได้ หนังสือเล่มนี้มีเทคนิครวมทั้งแบบฝึกหัด checklist แล้วถ้าเกิดผมพูดแบบนี้เนี่ยท่านจะไม่รู้สึกเลยครับว่าเออจริงเหรอ มันเป็นอย่างนี้จริงเหรอ มันเป็นหนังสือภาษาไทยที่ผมบอกได้แล้วว่ามี